สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ เซลล์น้ำผึ้งนะคะ วันนี้น้ำผึ้งจะพามาชมรถนิสสัน Navara นะคะ เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะคะ ตัวนี้เป็นรุ่น เอส แอล นะคะ แล้วก็เป็นแต่งนะคะ แต่งเบาๆ แต่งไม่เยอะนะคะ ดูแบบละมุนละมุนนิดนึงเนาะ เดี๋ยวเราพามาชมกันเลยนะคะ เริ่มจากด้านหน้านะคะ กระจังหน้านะคะ ก็จะเป็นสีดำนะคะ แบบนี้เลย พร้อมกับ โลโก้นิสสันนะคะ เป็นแบบ Pro โฟร์ เอ็กซ์ นะคะ ในส่วนของกระจังหน้านะคะ ก็จะมีคำว่า Navara ติดอยู่ด้วยนะคะ ตัวนี้ เพิ่มความดุดันนิดนึงนะคะ สำหรับรุ่นนี้นะ แล้วก็ในส่วนของ ล้อนะคะ เราตัวนี้เราก็จะใส่เป็นล้อแม็กขอบ สิบหก ให้นะคะ เป็นลายหยดน้ำนะคะ สอง หก ห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบหก นะคะ ตัวนี้ก็คือได้แบบนี้เลย แต่งแบบนี้เลย ดุดุ หล่อๆนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันบ้างนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง ตัวนี้นะคะเราก็จะใส่ในส่วนของซุ้มล้อให้ สี่ จุดนะคะ ก็คือซ้ายขวาเนาะ แล้วก็ หน้าอ่าด้านหลังก็คือคู่หลังคู่หลังตรงนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูภายในฝั่งนี้กันบ้างนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง ตัวนี้นะคะภายในจะเป็นสีดำนะคะ จะเป็นเบาะผ้าสีดำนะคะ ตัวนี้ สวยงามมากๆเลย ดูแลรักษาง่ายด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูด้านท้ายกันบ้างนะคะ ตัวนี้นะคะ เนื่องจากว่าเราใส่ ยางที่มันดูแบบใหญ่ขึ้นเนาะ มันก็อาจจะทำให้ตัวรถเนี่ยสูงขึ้นนิดนึงนะคะ แล้วก็ในส่วนของกระบะท้ายตัวนี้ก็จุของได้เยอะมากๆเลย เดี๋ยวพาไปชม นี่ตัวนี้นะคะก็คือใส่แม็กมาให้ ติดแม็กให้แล้วเรียบร้อยพร้อมกับ พร้อมกับจุดยึดนะคะ ทั้งสี่จุดตรงนี้นะคะ สำหรับลูกค้าที่ขนของต้องการขนของที่แบบไม่เยอะมากนะคะ ตัวนี้ก็เพิ่มความสะดวกสบายให้ลูกค้านะ อย่างเราขนของแบบต่ำๆอะไรอย่างเงี้ย ตัวเนี้ยช่วยได้มากๆเลย ของจะได้แบบไม่โยนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูฝั่งตรงนู้นกันบ้างนะคะ ฝั่งคนขับนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้ก็เหมือนเดิมเนาะ แคปก็เปิดได้แล้วก็สะดวกสบาย เหมือนเดิมเลยนะคะ เบาะผ้านะคะ ตัวนี้มีหน้าจอทัชสกรีน เจ็ด นิ้วนะคะ เชื่อมต่อ Apple CarPlay ให้ลูกค้าได้ด้วยนะคะ วันนี้ แค่นี้ก่อนละกันนะคะ เดี๋ยวเรามาแบบ รีวิวกันใหม่รอบหน้านะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ต้องการรถแต่งแบบนี้นะคะ หรือว่า อยากจะได้แบบโปรโมชั่นดีๆอะไรอย่างเงี้ยสอบถามโปรโมชั่นนะคะ ก็โทรมาสอบถามน้ำผึ้งได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ